มาคุย ตื่นมาคุย
มาแล้ว
ใช่แล้วก่อนที่เราจะไปเล่นเกมแบบปัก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 
เฮ้ยเบื่อแม่
แม่นวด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 
ลียามากตอนซ้อมไม่ได้ให้ตีเบาขนาดนี้เลย
เอาแรงใช่ไหม
อย่าใจเย็นๆค่ะพี่ย่าเราแจกอันนี้กันก่อนค่ะ
นี่มาประกาศผู้โชคดีนะคะ ที่เล่นเกมทายคำปริศนากับเราเมื่อวานนี้นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ขึ้นอยู่หน้าจอเลย10ท่านนะคะ ได้รับไปเลย
ใช่จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีนะคะท่านละ2ที่นั่งนะคะแล้วก็สามารถไปเลือกชมภาพยนตร์อะไรก็ได้นะคะที่โรงภาพยนตร์พรหมนาถซีนีเพล็กซ์นะคะรามอินทรากม.10 ค่ะคุณนี่ค่ะมารับไปเลยนะคะ
รับไปเลยรับไปเลยนี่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 แล้วเริ่มเล่นเกม
พี่ย่าคะหนูขอทุบบ้างได้ไหมคะหนูขอทุบบ้างค่ะ
ไม่เอ้ยทุบเบาๆพอมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวเราจะให้นะคะน้องๆแต่ละคนเนี่ยร่วมกันเล่นเกม
พวกคุณ
คือเราจะมีค้อนเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะคะ
ไม่น่าหันหลังเลย
ครับ
เกมเรามีชื่อนะ ชื่อว่า GTH คนไหนตอบไวเฟอร์
เอ
มา
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
คือ เดี๋ยวเรานะคะมาฟังกฎกติกากันดีกว่านะคะ คือเราจะมีภาพขึ้นมานะ
ครับ
แล้วเราจะให้ทายให้น้องๆเนี่ยทายว่าภาพเนี้ยเป็นภาพจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
คือภาพยนตร์ทั้งหมดที่เราจะให้ดูภาพเนี่ยเป็นของ GTH ทั้งหมด
ใช
อืม
พวกคุณต้องใช้ความรู้ในการเป็นแฟนพันธ์แท้ของ GTH ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเต๋อตอบไม่ได้เลยสักข้อคุณควรหยุดเขียนบทให้
่ yes
GTH
เพราะพี่เนี่ย
คุณควรหยุด
ถือว่าอาวุโสสุดแล้วใช่ไหมครับพี่กิฟ
นะ ใช่ถูกต้องแล้วถ้าคนที่ตอบผิด
อาวุโสอะ ยังไง
พอรวมคะแนนแล้วคนที่ตอบผิดนะคะจะโดนอีก2คนนะคะรุมทุบโดนรุมทุบทุบแรง
ด้ วยหมัดเราถูกไหมฮะ
โน
ๆนี่ค่ะคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมมีพ็อปมาให้ผมซื้อมาแล้วคุณต้องใช้
อ๋อ อ๋อผมขอโทษครับ
ทุบแบบนี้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 
พี่ยาคะพี่ยาคะ
นวดค่ะนวดนวดนวดค่ะนวดสบายสบายนี่แต่ว่ากฎกติกานะคะ
ใจเย็นๆค่ะอ่ะ
เดี๋ยวพอภาพขึ้นเนี่ยใครที่เห็นภาพแล้วรู้คำตอบเนี่ยให้วิ่งไปที่ค้อนของเราแล้วก็ทุบเลย
ครับ ครับ
ได้
พอทุบก็จะมีโอกาส15
อืม
วินาทีในการตอบนะ
ครับ
อ่ะ
ถ้าตอบผิดคนต่อไปก็มีสิทธิ์
ภาพคืออันนี้ใช่ไหมฮะ
ยังใจเย็นๆเนาะต้องใจเย็นๆนิด
ย
อ๋อครับอ๋อ
นึงคุณมันยังไม่ขึ้น
พร้อมยังคะพร้อมยังคะ
ครับผม
คนแรกตอบผิดคนที่สองวิ่งไปทุบต่อตอบได้
อ่ะ ภาพแรกมาเลยค่ะ
โห
ภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรฮะ
โห
อะไรอ่ะ
เร็ว เร็ว
วิ่งมั่วๆไปก่อนมั่วๆไปก่อน
เร็วทุบ
ชัตเตอร์ป่ะครับ
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะครับ ไม่ใช่ค่ะเร็วค่ะคน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
โปรแกรมหน้า
ผิดค่ะคน เร็วค่ะ
เร็ว
2 1
เร็วเร็ว
พี่เต๋อมั่วไปก่อน
เร็วเร็วเร็ว
อะไรพูดมา
ฟรีแลนซ์นะฮะฟรีแลนซ์
อ่ะ โอ๊ยฟรีแลนซ์อะไรไฟจะมืดขนาดนี้ผิดค่ะ
ไม่หมายถึงว่าวิ่งไปต่อฟรีแลนซ์
ไม่ใช่การโปรโมทหนังตอนนี้ค่ะฟรีแลนซ์เข้าลงไปแล้วค่ะคุณ
ทำไมภาพมันอะไรเนี่ยนี่เรื่องอะไรครับ
คำตอบภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่อง ฝากเอาไว้ในกายเธอค่ะ ที่มาเล่นเป็นนักแสดงนำค่ะ
อ๋อ
นี่ไง
ไหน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 ช็อตไหน ไหน
คุณมันคือไฟที่อยู่ในหนัง หนูแนะนำให้พี่บีและทุกคนคะสามคนนี้ออกไปเลยค่ะ
โอ
พวก้คุณไม่ควรอยู่ในนี้
ย
โหดร้ายมากอ่ะ
นี่ไง
อ๋อแค่เนี้ย
นี่ไง
อ๋อ
โอ้โห
นั่นไง
แค่นี้
อ๋อ
ไฟมันกระพริบ
เจอกันเลย ไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บอกแล้วว่ารายการเราไม่ธรรมดา
มี อีก
พี่เต๋อตอนแรกเราก็นึกว่าจะแบบว่าเอาภาพส่วนหนึ่งจาก
อย่ารอช้า
ไม่ต้องเถียงค่ะ
โปสเตอร์อะไรอย่างนี้มา
นี่มาดูกัน
ข้อต่อไป
โอเคครับ
ข้อต่อไปเลยขอภาพค่ะ
โดนแน่
ยากจังเลยอ่ะ
ภาพนี้
นี่
มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรคะ
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เรื่องอะไร
กวนมันโฮครับ
โอ้โห ภาพยนตร์เรื่องนี้มาจาก
เออมีภาษาเกาหลี
กวนมึนโฮค่ะ
ก็หนังคุณนี่
คือ ผมคิดอยู่แล้ว ถ้าคุณตอบไม่ได้ คุณควรไปเอาชื่อคุณออกจากหนัง
ผมจะทุบคุณตอนนี้แหละครับ
ผมนะผมบอกให้คุณถูกนะ
เลิศอ่ะมาดูภาพต่อไปนะคะขึ้นเลยค่ะ
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ภาพนี้จากภาพยนตร์เรื่องอะไรค่ะ
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
พี่มา โอ๊ยใจเย็นใจเย็นครับ
พี่มากพระโขนงครับผม
ใช่หรอ ใช่หรอ และภาพนี้มาจากภาพยนตร์เรื่อง
ถูก
พี่มากพระโขนงค่ะ
ตอนแรกจะตอบอะไร
หนังเรื่องนี้เป็นหนัง
พี่มาก
รู้เลยเหรอ
ที่ทำรายได้สูงสุดของ GTH
มันแบบเป็น
Yes
ด้วยเออ
บ้าน ไม้
โอ
นี่ ดังมาก
้
เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเรื่องนี้ค่ะ
มันต้องแบบฮึบ
ภาพต่อไปค่ะ
มีกี่ภาพเนี่ย
มา เปลี่ยนค่ะ
มาที่เรื่องสุดท้ายเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งข้อนี้พิเศษหน่อยพิเศษหน่อยถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ยัง คุณถอยหลังมาเนี่ยขี้โกงอีกแล้วเราขี้โกง
อย่าเพิ่งเอาค้อนกลับ
เอาคอนไปก่อน
มันเด็กหอหรือแฟนฉันอะ
โอ้ตายละ
ข้อนี้พิเศษนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเห็นหน้า
พูดสองอัน
น้องแน็กเนี่ยก็จะรู้เลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ทีนี้มาฟังกฎกติกานะคะเขาบอกว่าภาพนี้ เป็นภาพจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ครับ
อ้าว
เป็นฉากที่แน็กกำลังปั่นจักรยานอยู่ คำถามก็คือเจี๊ยบ ชื่อตัวละครในเรื่องเนี่ย ปั่นจักรยานมาเจอกับอะไร
มาเจอกับอะไรถึงได้ทำท่าหน้าแบบนี้
เดี๋ยว ไม่จบยังไม่จบ
พวกคุณอย่ารีบกลับขนาดนั้นรอก่อน ข้อหนึ่ง เจอกับแก๊งน้อยหน่ากำลังเล่นกระโดดยางอยู่
ไป
ข้อสองเจอรถไฟวิ่งผ่าน ข้อสามเจอแจ็คกำลังเล่นหนังจีนกำลังภายในอยู่ ไปค่ะ
อะไร
ท็อปแท็บ
ผมขอตอบข้อหนึ่งครับมาเจอน้อยหน่ากำลังโดดหนังยาง
โอ้โหผิด
ผิดผิดผิด
ผิดผิด
คุณตอบ ใครตอบได้คุณออกมาก่อน เรายังไม่บอกว่าถูกหรือผิด
พี่เต๋อ
คุณว่าไง
เจอแจ็คกำลังเล่นกำลังภายในครับ
คำตอบคือ เจอแจ็คกำลังเล่นกำลังภายในค่ะ
ผมอยู่กับ GTS มากี่ปีคุณรู้ไหมครับ
คุณข้อแรกคุณไม่ตอบถูกค่ะคุณ
ข้อแรกใครจะตอบถูกครับ คุณถ่ายไฟข้างหลังนี้ก็ได้ครับ
เอาคุณ มันต้องเก็บทุก detail คุณเชิญด้านหน้าก่อน
นี่มาเชิญด้านหน้ามาสรุปคะแนนนะคะน้องเต๋อได้ 2 คะแนน
สรุปคะแนน โอ้
น้องแพรวได้0คะแนน และน้องท็อปแท็บได้1 คะแนน
ซึ่งรายการเรามักนิยมให้ทำร้ายผู้หญิงค่ะ ซึ่งคนที่โดนก็คือน้องแพรวค่ะจับเวลา
เย้
15 วิทำเลยค่ะนี่อ้าว
เฮ้ยห้ามสวนห้ามสวน
พี่ย่าย้ำคอนเสิร์ตให้เขาหน่อย
อันนี้คือพี่ อันนี้คือผู้ชายใช่ไหมคะ
พอแล้วมาย้ำคอนเสิร์ตกันดีกว่าโปรโมทคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ยังไงซื้อ
โปรโมทคอนเสิร์ต
โปรโมทคอนเสิร์ต
บัตรยังไงคะ
คุณท็อปแท็บครับ
ได้ครับ ขอฝากด้วยนะครับ StarTech GTS 11 ปีแสงคอนเสิร์ตนะครับจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ วันที่ 19 และ
ครับผม
20ธันวาคมนี้ครับที่
ค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ค่ะมาแค่นี้ยังสนุกขนาดนี้แล้วถ้าไปที่คอนเสิร์ตโอ้โหกี่ชีวิตจะสนุกขนาดไหนก็ฝาก
นะ
จริง
คอนเสิร์ตด้วยนะคะและพรุ่งนี้
มันเวอร์แล้วพรุ่งนี้ 60 Day Challenge
จะได้รู้แล้วว่าเป็นใครก็วันนี้ยังทายกันได้อยู่นะคะที่
นะ
IG ของตื่นมาคุยนะคะแล้วก็ Facebook ค่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทั้ง3 ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย